เชื่อมันที่นี่เชื่ออะไรได้บ้างอ่ะ แต่มวย ถ้ามันเชื่อได้ป่านนี้คิวรุ่งมาแล้ว เนี่ยเนี่ยตอนนี้ถึงไม่เชื่อมันเนี่ยเห็นไหม
จอบจอบ
โอเคปั่นไปฮะปั่นไป
ตาตาได้สบาย
เออ คิดดูฮะคิดดูคิดดูเมื่อวานนะฮะวันคิววอลมันไป meeting นะคิดสภาพดูอ่ะ คนเขาวอลกันแพทแพท ไป meeting ถ่ายรูปลงโชว์เพื่อนอีก ไม่ได้มีความละอายไม่ได้มีความ ผมไม่รู้จะด่าอะไรแล้วอ่ะ เหนื่อย
คนในคิวฝากของเลย
ไม่มีไม่มียืมของเขายืมของเขาของใครที่อยู่กับทีมครับไม่วอด้วย แล้วไม่วอไป meeting ครับ แล้วเพื่อนในทีมวอได้ไหมไม่ได้ครับ เสื้อเทพ เจเจ โบ๊ทดีวีดีโอ้ยตรงนี้ไปหมดนะฮะ มันเอายืมไปทำอะไรฮะอยากจิ้มจุ่มฮะใส่เสื้อเทพใส่จิ้มจุ่มคิดสภาพดู
เนี่ย แล้วเวลา
เนี่ยเราว่าอย่างเงี้ย
เคสเลยนะพี่ยอมรับเกียร์
เออเห็นไหม
รับไป
เออเห็นไหมเห็นไหม นี่แหละฮะผมไม่ค่อยอยากจะพูดหรอก เหนื่อยอ่ะ พอไปถึงจิ้มจุ่มนะมีการโทรมาชวนผมออกไปกินเหล้าอีกตอนสองทุ่มกว่าผมว่าอยู่ ผมว่าอยู่ช่วง ผมผมว่า เนี่ยบอกเฮ้ยมันไม่เห็นคนเลี้ยงดูดิ เออ หวยนี่มันสุดๆฮะมีการมาบอกว่าคุณจับแล้วจับแล้วถามจับอะไรจับหม้ออยู่ค่ะจับแล้วจับแล้ว
นี่ออนสี่เก้าทำไมมีแค่นี้เองวะ ออนสี่เก้าทำไมมีแค่ตรงนี้เองวะ หายไปไหนหมดเช็คเด้นเนี่ยมันแค่ประมาณสองตีเอง
ตีหน่อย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 
มาแล้วครับมาแล้ว
อะไรยัง อะไรยังไงมึงข้องนี่อยู่ไรนะฮะขอตีผมนะ
ครับ มาแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งนะ
ตอนหนึ่งหนึ่งมัน